สาม
อีกที่หนึ่งที่เรามาวันนี้นะคะ ก็คือสะพานอูเบ็งนะคะ สะพานอูเบ็งเนี่ย ความยาวมันประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ไปกลับก็สองกิโล ซึ่งเราจะเดินไป มีหลายท่านที่นั่งเรือไปนะคะ นั่งเรือไปนั่งเรือกลับ แต่เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า ราคาเท่าไหร่ เพราะว่าเรางบน้อยค่ะ เราก็จะเดินไป
<laughs>
ข้างล่าง work
ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นร้านอาหาร ก็จะมีหนุ่มสาวบ้าง ครอบครัวบ้างนะคะ มารับประทานอาหารกัน
Oh, le canard, c'est impressionnant.
โอเค เดินกันไป
Il fait ah ouais.
อีกที
ไปเลยเดินเลย
แล้ววัดที่อยู่ข้างบนนั้นชื่อวัดอะไรนะคะพี่หนุ่ย
จอกตองจี้
จอกตองจีเนี่ยจะเป็นจะมีภาพเขียนซึ่งเชลยไทยที่ถูกกวาดต้อนมาสมัยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยได้มาวาดไว้นะคะ เราก็จะไปดูซิว่า
เป็ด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 
ฝีมือคนไทยเราเก่งแค่ไหน เป็ดไล่ทุ่ง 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 ไม่ใช่เป็ดไล่ทุ่ง
<laughs>
โดนไล่ด้วย เอ่อเรือ
เรืออะไร เรืออิตาลีอ่ะ
อืม
เฮ้ยคนละแบบ
กอนโดล่า เรือกอนโดล่า
<laughs>
โอเค ไป
อ่ะ
ก่อนนะ diameter สองเนี่ยประมาณสามร้อยมม
อันนี้เราจะถ่ายรูปสะพานให้ดูก่อนนะคะว่ายาวมากเราจะต้องเดินไป
สังเกตได้ว่าพระพม่ามีคิ้ว
<laughs> ตอนนี้พี่หนุ่ยกำลังถ่ายรูปเป็ดไล่ทุ่ง
สวัสดีครับ
ที่เมืองไทยไม่มี
สวัสดี มาจากกรุงเทพนะครับ
อ๋อครับ
เชียงใหม่
กรุงเทพครับ
กรุงเทพครับ
มันจะเดินตลอดทางเลยเหรอ
เปล่าเดี๋ยวจะพอแล้ว